สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goldoaround.com GOLDAROUND สัปดาห์นี้ก็เป็นช่วงสุดสัปดาห์กลางเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ Go Around ก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับราคาทองคำมาฝากกัน สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำขึ้นไปทดสอบแถวประมาณ 1,993 นะครับก่อนลงมาปิดตลาดที่ 1,980 ดอลลาร์ทิศทาง gold spot ยังดูดีทีเดียวแต่ราคาทองคำไทยเองกลับถูกเงินบาทกดซะหลุดมาแถว 33,000 บาทนะครับทิศทางหลังจากนี้ต้องดูว่าเงินบาทยังจะแข็งค่าต่อได้อีกหรือเปล่าเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงคอมมูนิตี้นะครับเราจะมาดูทิศทางราคาทองคำทั้งตัว gold spot และก็ราคาทองคำไทยเองว่าในสัปดาห์หน้าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะครับสวัสดีครับคุณภัทรินครับ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมา gold spot ทำได้ดีนะครับแต่ทองไทยไม่ค่อยขยับเท่าไหร่สัปดาห์หน้ามองยังไงดีครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ขอกล่าวถึงสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจากที่มันลงไปถึงบริเวณแนวรับสำคัญ 1930
อือฮึ
ที่เราคุยกันว่า ค่อนข้างมั่นใจว่าจะต้องมีการ rebound แต่ rebound เพื่อไปต่อหรือ rebound เพื่อ กลับลงไปใหม่นะคะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าตอนนี้มันก็ rebound ขึ้นมาแล้วจริงๆอะนะคะ จากข่าวเงินเฟ้อที่ต่ำกว่าคาดนะคะแล้วก็ประกอบกับวันพฤหัสเนี่ยมี
อืม
ตัว unemployment claim ใช่ไหมที่มันออกมาสูงแบบสูงกว่าที่คาดค่ะซึ่งตัวเลขสะสมเนี่ยก็คือถือว่าเยอะเลยทีเดียวเป็นประมาณ
ครับ อืม
1.8 ล้านคนแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ทำให้ Spot Gold เนี่ย ยืนขึ้นมาสวยๆเลยค่ะ อยู่บริเวณ 1980 นะคะซึ่ง
อือฮึ
ก็ทะลุ 1963 บริเวณสำคัญขึ้นมาได้ แต่ยังไม่ผ่านบริเวณ 1985 ไปซะทีเดียวนะคะก็สูงสุดเมื่อวานอยู่ที่
ครับ
1993
อือฮึ
ค่ะ เราก็มองว่าตรงเนี้ยก็เป็นบริเวณสำคัญ ถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็จะไป test จุดเดิมค่ะ คือ บริเวณ 2,000 กับ 9
ครับ
เหรียญค่ะ แต่ทีนี้ ถ้าพูดถึงทองไทยนะคะ เงินบาทเนี่ย ภายในสัปดาห์เดียวเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาถึง 1 บาทเลยทีเดียว
อืมๆ
ซึ่งมันมีผลกระทบต่อราคาทองไทยมาก
ครับ
1 บาทเนี่ยก็คือประมาณ เงินบาทแข็งค่า 1 บาทตีเป็นค่าทองคำแบบประมาณ 1,000 บาทเลย
ครับ
ถ้วนๆนะคะ
อือฮึ
ซึ่งเทียบกับ Spot Gold ที่ขึ้นมาเนี่ย มัน ขึ้นมาเยอะก็จริง แต่มันก็ยังน้อยกว่าที่เงินบาท
อืมเงินบาทแข็งค่า
ค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นทองไทยเนี่ย พอถ้าดูกราฟเนี่ย มันจะกลับกลายเป็นเหมือนกับ sideway down
ครับ
แบบลงเลยอ่ะ ไม่ใช่ sideway อย่างนั้นนะคะ
อืมๆๆ
ก็เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าอนาคต spot ปรับตัวขึ้นเยอะๆกว่าการที่ค่าเงินบาทผันแปรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้ ทองไทยกลับขึ้นไปยืนบริเวณ 34,000 อะไรได้เหมือนเดิมนะคะ
อือฮึ
เพราะงั้น เพราะว่าเรามองว่าตอนนี้มันภายใน1สัปดาห์เนี่ยแข็งขึ้นมา1บาทถือว่าผันผวนมากๆเลย
ครับ
ค่ะซึ่งเรามองว่าณจุดเนี้ยค่ะมันก็จะเป็นจุดแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันของค่าเงินบาทนะคะ
อือฮึ
ดูว่ามันจะหลุด35ไปหรือเปล่ามันเฉียดเมื่อวานนี้มันแบบ 35.02 อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ก็คือเกือบแต่มันก็
จอจะหลุด
ใช่ๆแต่ว่ามันก็ยังกลับขึ้นมาได้ค่ะก็คือต้องดู ประกอบกับว่า พอคูณออกมาแล้วมันก็คือวันนี้ค่าราคาทองคำอยู่ที่ประมาณ 33,000 ซึ่งเราคุยกันมาตลอดว่าอะไรก็ตามที่ต่ำกว่า 30,000 คืออาจจะ
<chuckles>
<chuckles>
ครับ
32,800 อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถือว่าเป็นราคาที่น่าสะสมมากๆเป็นโอกาสดีค่ะที่จะเข้าสะสมค่ะแต่ทั้งนี้เนี่ย
อืม
พอเรามาดูคือพอดีว่าสปอตมันก็ขึ้นมาเนาะแต่ว่า จากราคาเมื่อวานมันก็เหมือนย่อลงไปอีกนิดนึง
อืม
ค่ะ ก็น่าเข้าค่ะน่าเข้า
คือถ้าเกิดเราดูเทคนิคของในตัว Gold Spot เองเนี่ย
ค่ะ
มันขึ้นไป test 1993ได้แต่ก็
ค่ะ ไม่
ยังกลับลงมาได้นะครับ
ใช่
คือถ้าเกิดเรามาดูปัจจัยอื่นๆข่าวสารที่จะหนุนให้ทองคำขึ้นไป test 2,000อีกรอบหนึ่งเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างคุณภัทริน
ค่ะคือเรามองว่าอย่างนี้นะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยข่าวต่างๆหนุนทองหมดเลยทั้งเรื่อง unemployment แล้วก็ทั้งข่าวเรื่องตัวเลขเงินเฟ้อนะคะแต่เผอิญว่ามีประธานเฟดสาขาบอสตันมั้งค่ะถ้าจำไม่ผิด
อืม อืม
ค่ะท่านออกมาพูดประมาณว่า ก็ยังไม่จบซะทีเดียวเรื่อง
อือฮึ
การขึ้นดอกเบี้ยทำให้มันมีการย่อลงมานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะแต่ทั้งนี้เนี่ย
ครับ
นักลงทุนส่วนใหญ่ต้องบอกว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่าจากตัวเลขเงินเฟ้อและจากตัวเลข unemployment claim ที่มันเพิ่มขึ้นมา
สูงขึ้น
ใช่มันน่าจะทำให้พอได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเริ่มเหมือนเริ่มพิจารณาเรื่องการลดในปีหน้ามากกว่าแล้วว่าปีหน้าจะเริ่มลดเดือนพฤษภาดีหรือว่าเดือน
อือฮึ อืม
ดีอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า
แต่ตัวเลขเงินเฟ้อก็ยังสูงนะครับถึงแม้ว่าจะลดลงถูกไหมครับ
ใช่ค่ะก็ยังอยู่ที่ประมาณ 3.2
อืม
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ต่ำกว่าที่เขาคาดการณ์
ครับ
ทำให้หนุนทองอะนะคะ
อือฮึ
ทีนี้สัปดาห์หน้าก็น่าจะมีตัวเลขไม่สำคัญเท่าไหร่จะมี unemployment claim อีกเหมือนกันก็
ครับ
ต้องดูว่าถ้ามันสูงขึ้นต่อเนื่องหรือเปล่า
อือฮึ
ถ้าสูงขึ้นต่อเนื่องก็มีโอกาสหนุนทอง
ครับ
อีกเหมือนกันค่ะใช่
คือถ้าเกิดว่าเราดูปฏิทินข่าวตั้งแต่ช่วงนี้จนไปถึงก่อนถึง FOMC เดือนธันวาคมนะมันก็จะมี
ค่ะ
PCE ถูกไหมครับมันมี GDP แล้วก็จะมีตัวน่าจะมี Non-Farm อีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่
อะฮะ
ต้นเดือนธันวา
ซึ่งตรงนี้เองผมไม่มั่นใจเนาะแต่ว่าตัว Fed Watch 2เนี่ยโอ้เขามั่นใจเลยว่าปีนี้ไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นแล้วใช่ค่ะ
อืมไม่รู้จะเป็นตัวแปรหรือเปล่าล่ะคุณภัทรินครับในช่วงไอ้ใน
ถ้าเกิดอยู่ๆขึ้นใช่ไหมคะคือ
เออ จะอยู่ดี
ค่ะ
PCE กลับดีขึ้นมาหรือว่า ตัวแต่ว่า GDP อะดีอยู่แล้วนะผมว่า GDP น่าจะดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อะฮะ
เราก็มอง
มองยังไงครับประเด็นนี้
ส่วนตัวก็มองว่าปีเนี้ยสำหรับปีเนี้ยไม่น่าขึ้นแล้วเหมือนกันเพราะว่า
น่าจะ
ใช่เพราะว่ามันจะสิ้นปีแล้วอะนะคะถ้าเกิดว่าเหลือมันก็เหลืออีกครั้งเดียวมากสุดใช่ไหมคะแล้วมันก็เข้าใกล้ช่วง
<chuckles> ครับ อืม
Holiday ตัวเลขต่างๆก็ดูดีขึ้นมากทั้งค่าเงินเฟ้อและทั้งเรื่อง
อืม
unemployment claim อะไรต่างๆ
อือฮึ
เพราะงั้นถ้าจะพิจารณาอีกทีคือมองว่าน่าจะปีหน้าเลยสมมุติว่าจะมีขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนักลงทุนส่วนใหญ่อย่างที่บอกค่ะเขามองว่าน่าจะจบแล้ว
อือฮึ
เพราะว่าตัวเลขมันทยอยกันดีขึ้นแต่ว่าถ้าอยู่ๆมีตัวเลข อะออกมาอะไรแปลกๆที่ผิดแผกไปอีกอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้ที่
ครับ อืม
จะทำให้กดดันราคาทองคำอีก
อือฮึโอเคอย่างงี้สัปดาห์หน้าคาดการณ์แล้วก็วางแผนลงทุนยังไงกันดีครับ
ค่ะ เราต้องดูนะคะว่าค่าเงินถ้าเกิดสำหรับทองไทยนะคะเราต้องดูว่าถ้าเงินบาทหลุด35ลงมาเนี่ยเราก็รอค่ะ
อืม
รอเข้าซื้อตอนที่อาจจะไปดูบริเวณ34จุด เงินบาท34จุดสักจุด6จุด7ประมาณ
อืมอือฮึ
นั้นนะคะ ค่ะ ทั้งนี้สำหรับ Gold Spot นะคะเราก็มองว่าถ้าหลุด1975ลงไปอะค่ะก็ไปดูที่บริเวณ1950เลย
อืม อืม
แต่ถ้าหลุด1950ก็เป็นบริเวณโลเดิมนะคะ1930 1920ถึง1930บริเวณนี้แต่ถ้าสามารถผ่าน1985ขึ้นไปแบบดีๆนะคะไม่ให้ขึ้นไปแล้วก็แป๊บนึงลงมาอย่างเงี้ยนะคะก็คือไปเทสที่เดิมค่ะ2,900ถ้า2,900ผ่านก็ไปดู2,060เลย
อืมๆ โอ้สัปดาห์หน้า Technical ล้วนๆเลยนะน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ใช่ๆเพราะว่าข่าว Fundamental ไม่มีไม่ค่อยมีอะไรเลยใช่ค่ะ
ข่าวไม่ค่อยมีเท่าไร อะฮะ ทองไทยนี่ก็คือทองไทยก็คือก็ยังไปรอ32,750
ทีนี้
800เหมือนเดิมถูกไหม
800ใช่ๆเป็นจุดที่แบบเป็นแนวรับแนวต้านที่เคย
อืม
มีอยู่เดิมเลยค่ะ
ผมถามเหมือนหลายๆคนเลย32,800รอบนี้ถือยาวไหมครับ
<chuckles>
หรือว่ายังหรือว่ายังทำกำไรสั้นเหมือนเดิมก่อน
ส่วนตัวอยาก คือจริงๆมันก็ใกล้สิ้นปีแล้วอะนะคะถ้าเกิดว่าไม่ติดขัดเรื่องการเงินอันนี้แบบ <laughs>
อืม <chuckles> ก็ข้ามปีหน้าเลย
ใช่ค่ะมองว่ายังไงก็แล้วแต่ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่สมมุติว่าเฟดประกาศลดดอกเบี้ยนะคะยังไงทองก็ขึ้นค่ะยังไงทองก็น่าจะขึ้นได้เพราะว่าทุกครั้งที่เฟดประกาศขึ้นดอกเบี้ย
อืม
ตั้งแต่เริ่มมาจนบัดเนี้ยจริงๆแล้วตอนเนี้ยมันเพิ่งกลับ
อืม
มันกลับตัวขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ระยะเวลาที่มันใช้เวลาลงอะนานพอสมควรเลยนะคะ
ครับ อืมๆๆๆเข้าใจครับ
เพราะงั้น ในพอเขาเริ่มจะลดมันก็ต้องกินเวลาขึ้นนานพอสมควรเหมือนกัน
อืม
มองแบบนั้นค่ะ
แต่อย่างน้อยช่วงต้นปีหน้าช่วงตรุษจีนไงทองก็ต้องขึ้นอยู่แล้วถูกไหมครับเป็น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 ไซเกิลอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะจริงๆตั้งแต่ธันวาเลยใช่ค่ะจริงๆตั้งแต่ธันวามกรามกราอย่างเงี้ยทุกปีเลยเพราะว่า
อืม
ทางอินเดียทางจีนอย่างเงี้ยค่ะเขามี
อา
demand ทาง physical ค่ะ
ครับยังไงก็ถ้าเกิดคว้า32,750 32,800 ได้เนี่ย
800 ใช่ค่ะ
ก็กอดแน่นๆไว้ก่อนแล้วกัน <chuckles>
ใช่ใช่ค่ะใช่
ก็หวังว่าจะได้เงินบาทเข้ามาช่วยแล้วคุณภัทรินนะ
หรือว่าอาจจะ น่าจะได้นะคะเพราะว่าโอ้โฮลงแรงเหลือเกินแต่ว่าตอนนี้ก็ติดแนวรับตรงนี้อยู่แต่ถ้าหลุดอะค่ะก็อย่างที่บอกไปรอบริเวณ 34.6.7 อย่างเงี้ย
โอเคงั้นค่อยเฝ้าดูนะครับ
ค่ะ ได้ ค่ะ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยอย่างที่คุณภัทรินบอกแล้วครับว่าราคาทองไทยถ้าหลุด 33,000 มาแถว 32,750 800 นี่ถือว่าเป็นจุดที่สวยในการเข้าซื้อเก็บสะสมเลยนะครับ ส่วนราคา gold spot ถ้ายังขึ้นไปยืนเหนือ 1,993 ได้โอกาสกลับไปทดสอบแถว 2,900 ดอลลาร์เป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับ ต้องมาดูว่าทิศทางจะเป็นอย่างไร เพราะว่าในสัปดาห์หน้าเองปลอดข่าวนะครับ ข่าวสำคัญไม่ค่อยจะมีนัก รอดูทางเทคนิคล้วนๆเลยครับ ว่าจะ follow buy กันไปต่อหรือว่าจะลงกลับมาพักฐานต้องเกาะติดใกล้ชิดแล้วครับ และนี่ก็คือข้อมูลดีๆที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube ทางเพจ แล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับ GOLDAROUND ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ